เอาล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะไปเอานมของน้องนะคะ แต่ว่าคือฉันน่ะคือฉันอัดคลิปไว้ค่ะทุกคน แต่ว่าฉันน่ะลง YouTube ไม่ได้ งั้นก็ไป ลงไป เอาไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ ไป โอ้โห เห็นอะไรเต็มไปหมดเลย เห็นรถด้วย โอ้ยแล้วมันมีหมอขับรถมาด้วยอ่ะ เป็นอะไรบอกปะ เราจะเดินไปหา เราจะเดินไปท่า เราจะเดินไปที่อาคารพุทธประทานพรนะคะ ที่โรงพยาบาลพนัสนิคมนะ เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นลิฟต์นะ ไม่ใช่มันลงบันไดนะ ขึ้นลิฟต์ อ่ะไปถึงแล้ว พุทธเมต พุทธเมตตา เลิกใช่ว่าเดินลงไปที่ชั้นใต้ดิน อันนี้ไม่เอานะ เอาฝั่งนู้น ไป อืบ สามเอ็ด กระโดด หูย ร้อยสิบ แต่ด่ายี่สิบเก้าร้อยสิบ ทำไมมึงได้ร้อย ทำไมมึงได้ร้อยสิบ น้อยกว่า ห่างกันเป็นสิบเลย กันเป็นสิบเลยเนาะ ว้าว มาถึงแล้ว ผู้ประทานพร แต่ว่าเราจะต้องขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะที่ไปเอานม ไปที่ชั้นหนึ่ง อันนี้เราอยู่ชั้น G โอเค เราขึ้นลิฟต์ดีกว่า ลิฟต์อยู่ชั้นสอง โอ้โห สองอันเลยเหรอ กดดิกลิฟต์มา ลงแล้ว มันจะลงไหมอ่ะ ลงไปที่ถึงไหน หนึ่ง หนึ่งละ แล้วก็ G G แล้ว มา ประตูลิฟต์เปิดไหม ประตูลิฟต์เปิดไหม เปิดแล้ว เย้ โอ้โห ลิฟต์ใหญ่มากอะ ขึ้นไปชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเสียงลิฟต์ด้วย เสียงการพูดลิฟต์อะ แล้วทำการขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งนะคะ จะไปเอานม ไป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  เขาบอกว่า เขาบอกว่าลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ ชั้นหนึ่งแล้ว มา เดี๋ยวเราไปเอานมนะคะ โอ้โห อันนี้ใหญ่มากอะ แต่ว่าฉันต้องพูดเบาๆนะ ไม่งั้นอะเขาจะด่าแน่ โอเค เดี๋ยวไปเอานมกันดีกว่าปะ ปะ ไปเอานม ออกข้างก่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาด่า มาแล้ว ได้มาแล้วนมค่ะทุกคน นี่ไงได้นมมาแล้ว แล้วต่อไปเราทำการกลับไปที่ของเรานะคะ แต่ฉันจะขอไม่พูดนะคะ หนึ่ง สอง สาม ฉันจะขอไม่พูดค่ะทุกคน โอเค ฉันขออนุญาตไม่พูดนะ เพราะว่าถ้าพูดตลอดไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจะด่าหัวฉันแน่ ฉันจะพูดนิดนึงนะ ตรงนี้เป็นระเบียงค่ะทุกคน เป็นระเบียง แล้วก็มีบ้านตึกสูงเต็มไปหมด นั่นน่ะ นั่นน่ะ บ้านตึกสูงอ่ะ ไป ปะ ใช้เวลานานแน่ แล้วก็มีเสียงพูดด้วยที่ข้างล่างอ่ะ น่ะมีเสียงซ้ำอีกข้างล่าง คือลิฟต์ตรงนี้แหละ แต่ว่า ฉันไม่กล้าลิฟต์มันกำลังขึ้นอยู่ โอเค กดลิฟต์เรียบร้อย มา มาแล้ว กดลิฟต์ไปที่เรียบร้อย มันจะมาไหมอ่ะ ถึงชั้นสองแล้ว เราจะทำการลงไปจากชั้นหนึ่งนะคะ โดยการใช้ลิฟต์ โอ้โห ข้างล่างเปียกอ่ะ กดชั้นหนึ่ง กดปิดลิฟต์ โอเค
ประตูลิฟต์กำลังปิดค่ะ Door closing.
น่ะเห็นไหม มีเสียงพูดด้วย โอเคนะขอไม่พูดค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สาม ไม่งั้นเขาด่าฉันแน่ อันนี้เริ่มแล้วนะ
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor. ลูกอยู่ไส
อุ้ย อุ้ย เขาบอกเราด้วยว่าลูกอีสานแปลว่าลูกคนไหนค่ะทุกคน เขาพูดภาษาอีสาน เป็นภาษาอีสานอะ เป็นภาษาอีสาน แต่ฉันอะพูดภาษาถิ่นกลางก็คือ ลูกคนไหน เพราะฉันแปลภาษาอีสานออก ลูกอีสานแปลว่าลูกคนไหน โอเค มาถึงแล้ว ขอหยุดพูดก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปนมไปให้นมใหม่ก่อน จริงๆไม่ได้พูดหรอก พูดตลอดเวลานั่นแหละ โอ้ มีไม้ถูพื้นด้วยข้างล่างอ่ะ นี่ไง มีสองคนนั่นน่ะ คือผู้หญิง นี่ไง น้องไหม เอามาให้ลูกอ่ะ เอานมมาให้ ไป รู้สิ ใช้เวลาหกนาทีเดี๋ยวเป็นอะไรบกปะ เพราะมึงคนเดียวเนี่ย มึงนี่ ไป